วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายอภิชาติ ศรีเหรา นายอำเภอโพธิ์ทอง ลงพื้นที่หมู่ที่ เจ็ด บ้านประตูดิน ประตูน้ำยางมณี ตำบลองครักษ์ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง โดยมีผู้ใหญ่เพ็ญทิพย์ เพ่งกลิ่น และนายนันทวัฒน์ ครองญาติ หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงน้ำที่ สาม ร่วมวางแผนการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเรื่องน้ำประปาไม่เพียงพอต่อการใช้อุปโภคบริโภค จำนวน หกสิบ หลังคาเรือน วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำเนินการต่อท่อน้ำเพื่อแก้ไขและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน หกสิบ หลังคาเรือน ที่น้ำประปาไม่เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค โดยมีนายเสน่ห์ดาวเรือง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลองครักษ์ และผู้ใหญ่เพ็ญทิพย์ แพ่งกลิ่น รวมไปถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ เจ็ด ลงพื้นที่เพื่อดูแลและอำนวยความสะดวกให้กับช่างชลประทานเพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน รัชกรบางบ่อถ่ายภาพ ปาริฉัตรบุญคง ผู้สื่อข่าวองครักษ์นิว รายงาน